แมวสฟิงซ์เป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่มีลักษณะโดดเด่นและแปลกตามากที่สุดในโลก เนื่องจากแมวสฟิงซ์แทบไม่มีขนปกคลุมทั่วร่างกายเลย ทำให้มันดูแตกต่างจากแมวพันธุ์อื่นๆ ทั้งนี้แมวสฟิงซ์ไม่ได้เป็นแมวที่ไม่มีขนเลย แต่มีขนสั้นบางๆที่ผิวหนัง ซึ่งให้ความรู้สึกคล้ายกำมะหยี่ แมวสฟิงซ์เกิดขึ้นจากการกลายพันธุ์ตามธรรมชาติในปี 1966 ที่เมืองโตรอนโต ประเทศแคนาดา แมวตัวแรกที่ไม่มีขนเกิดขึ้นจากการกลายพันธุ์ทางพันธุกรรมโดยบังเอิญของแมวบ้านตัวหนึ่ง และต่อมาได้ถูกนำมาใช้ในการพัฒนาเป็นสายพันธุ์แมวสฟิงซ์ที่เรารู้จักในปัจจุบัน โดยนักเพาะพันธุ์ได้นำแมวตัวนี้ผสมพันธุ์กับแมวที่มีขนตามปกติเพื่อรักษาลักษณะของความไม่มีขนที่เป็นเอกลักษณ์ สายพันธุ์แมวสฟิงซ์ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และได้รับการยอมรับจากสมาคมแมวต่างๆ ลักษณะแมวสฟิงซ์มีรูปร่างที่โดดเด่นคือ ไม่มีขนหรือมีขนสั้นมากที่แทบมองไม่เห็น ผิวหนังของพวกมันมักมีริ้วรอยหรือย่น โดยเฉพาะบริเวณหัวและลำตัว ทำให้แมวสฟิงซ์ดูเหมือนมีผิวหนังซ้อน สีผิวของสฟิงซ์อาจมีได้หลากหลาย ทั้งสีชมพู สีดำ สีเทา หรือสีที่ผสมกัน ผิวหนังของมันสะท้อนสีขนที่แมวควรจะมีหากมีขนขึ้นตามปกติ ดวงตาของแมวสฟิงซ์มีขนาดใหญ่ รูปทรงคล้ายเลมอน และสีตาจะตรงกับสีขนหรือผิวหนังของมัน หูของแมวสฟิงซ์กว้างใหญ่และตั้งตรง ขณะที่หางยาวและเรียวคล้ายหางหนู แม้ว่าจะดูบอบบางและแปลกตา แต่แมวสฟิงซ์กลับมีร่างกายแข็งแรงและล่ำสัน ขาของมันยาวและมีพละกำลัง เหมาะกับการปีนป่ายและกระโดด แมวสฟิงซ์มีนิสัยขี้เล่น และเป็นมิตรกับคน แมวสฟิงซ์มักชอบที่จะอยู่ใกล้ชิดกับเจ้าของ และบางครั้งก็สามารถแสดงความรักต่อเจ้าของอย่างมาก ชอบการกอดและสัมผัสเพราะพวกมันรู้สึกเย็นง่ายเนื่องจากไม่มีขนปกคลุม แมวสฟิงซ์เป็นแมวที่ฉลาดและกระตือรือร้น ชอบการสำรวจและเล่น แม้ว่ามันจะเป็นแมวที่มีลักษณะทางกายภาพไม่เหมือนแมวทั่วไป แต่นิสัยขี้อ้อนและชอบความอบอุ่นทำให้แมวพันธุ์นี้ได้รับความนิยมในครอบครัว แมวสฟิงซ์ยังชอบอยู่ใกล้ที่ให้ความอบอุ่น เช่น การนอนใกล้เตียงเจ้าของ หรือนอนใต้ผ้าห่ม แม้ว่าสฟิงซ์จะไม่มีขน แต่พวกมันกลับต้องการการดูแลมากกว่าสายพันธุ์แมวที่มีขน เพราะขนของแมวปกติจะช่วยดูดซับน้ำมันที่ผิวหนังผลิตออกมา แต่ในกรณีของแมวสฟิงซ์น้ำมันจะสะสมบนผิวหนังโดยตรงทำให้พวกมันต้องการการอาบน้ำเป็นประจำเพื่อป้องกันการเกิดสิวหรือผิวหนังมัน นอกจากนี้ แมวสฟิงซ์ยังไวต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเนื่องจากไม่มีขนทำให้ร่างกายของมันสูญเสียความร้อนได้ง่าย เจ้าของควรจัดเตรียมเสื้อผ้าหรือที่นอนอุ่นๆ ให้แมวพันธุ์นี้ในช่วงที่อากาศเย็น แมวสฟิงซ์มีอายุเฉลี่ยประมาณ 9-15 ปี หากได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม อย่างไรก็ตาม แมวพันธุ์นี้อาจมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบหัวใจ เช่น ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจหนา ซึ่งเป็นโรคที่พบได้ในแมวหลายสายพันธุ์ ความนิยมในปัจจุบัน แมวสฟิงซ์ได้รับความนิยมอย่างมากในวงการสัตว์เลี้ยง เนื่องจากรูปลักษณ์ที่โดดเด่นและนิสัยที่เป็นมิตร แมวพันธุ์นี้มักปรากฏในภาพยนตร์ โฆษณา และสื่อโซเชียลต่างๆ นอกจากนี้ แมวสฟิงซ์ยังมีบทบาทในงานประกวดแมวระดับโลก และเป็นหนึ่งในสายพันธุ์ที่ดึงดูดความสนใจจากผู้ที่รักแมวและสัตว์เลี้ยงทั่วโลก อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เหมียวอยากเล่ากันด้วยนะ